หนึ่งสองสาม อันนี้เงิน เอื้อยจากฝั่งไทยเด้อ
โดย
เพิ่นฝากมาให้น้องสอนไว้ใช้500 บาทเด้อ
โดย
370,000อ่ะ
โดย
เอาไว้ ใส่
โดยขอบใจหลายๆ
เอาเลยช็อตระวังเด้อ ถอดปลั๊กก็รอด <laughs> เขาไปถือหลักการเนี่ยขาดเนี่ย ห้องขึ้นครัวมันจังบ่ฮ้อน
เออมันจึงบ่อับ
จังบ่อับสบายน้องสอนเฮ็ดอยู่กินดังฟืนดังไฟ ปรึกษาลุงจันทร์อีกทีหนึงเนาะ อ่ะอะไรเงินค่าส่วนของบ่าวบุญตัวนี้เด้อ
อืม
2 ล้านกีบพี่น้องกันเนาะ
นะขอบใจขอบใจ
พ่อแม่ เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเฮา สังกะสีมาแล้วก็ บ่นิ่งรอเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพากันจวด จาดสองคนกับ น้องสอนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะฟ้าวเฮ็ดแล้วก็ฟ้าวแล้วว่าซั่นเนาะ ส่วนสร้างแหล่กำลังมาพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังมากินข้าวกำลังมากินข้าวอยู่เฮือน สาวเสียงบ่ได้เมื่อ นอนถ้าอยู่เฮือนน้องสอนพี่น้องเอ้ยเนาะระหว่างกินข้าวแล้ว เอาส่วนทางบ่บุญก็ออกไปหากดเงินกดคำมาให้ทางสร้างและก็น้องสอน ก่อนจะเดินทางกลับบ้านมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นมุงหลังคาหยังเรียบร้อยเบิดเนาะ จั่งสิจ่าย ก่อนกลับบ้านเนาะเพื่อเฮาสิมาโอ้พี่น้องดนได้เนาะ เพื่อบุญเข้าสากแล้วพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อเราเป็นก็มีบุญบ้านอีกเนาะบุญ ฮีตของประเพณีประจำปีเนาะ เอากราบทักทายดีพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะพบคือเก่าเนาะกับช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ย ออกไปกดเงินเนาะมา500 บาทให้กับน้องสอนแล้วก็ เงินที่ทาง เอื้อย จากฝั่งไทยโอนมาให้บ่าวบุญเนาะ1,500ให้น้องสอน500แล้วก็ ให้บุญสมทบ สร้างเรือนครัวให้กับน้องสอนนี่1,000 บาท พอดี เป็น2,900พี่น้องเนาะ2,900ไล่ไปเงินกีบเนาะ2,900ไล่เป็นเงินกีบตกอยู่ประมาณ1,910,000กว่ากีบพี่น้องเนาะ วุ้นเสียไล่เป็น2 ล้านเลยเนาะ ล็อก2 ล้าน เนาะ2 ล้านเลยพี่น้องให้เหลืออีก500,000เนาะเดี๋ยวลุงจันทร์ สิสมทบค่าสร้างนำเพราะว่าเงินที่ทางบ่าวเคยหลา ซื้ออุปกรณ์ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้ออุปกรณ์เบิดแล้ว หรือมันสีออกซอย ทางลุงจันทร์ก็ออกซอยเนาะค่าสร้างพี่น้องเอ้ยเพราะว่าต้องหาบางบ่เคยหลากก็ไปซื้อสังกะสีได้พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อสังกะสีซื้อไม้ อิหยังต่างๆเนาะ ก็พอดีเบิดว่าซั่นเนาะบ่พอ เลยสิรวมๆกับลุงจันทร์ตึมเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งสีเอาสีตะมูมาพี่น้องว่าจะเอาสีแดงคือกันกับ ห้องน้ำแล้วก็เฮือนใหญ่ บ่มีพี่น้องเอ้ยเหลือแต่สีนี่ แล้วสีนี่มา ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย ได้สั่งเสียง สวัสดีลุยเลยเนาะ ไปน้องสอน ลุยเลยเนาะน้องสอนเนาะ โอ้ยกินข้าวแล้วบ่
กินละ
กินกับหยัง
กินมี
ต้มมี
โดย บ่มีไม้เอาไม้กิ่งนั่นตอกเนาะข้างงาม
ไม่ก็ได้
นี่ไม้มันนะเออนี่ตอกบอลนี่เด้อ
อ๋อนี่
<laughs>
ไม่เบิดเนาะ
โดย
ไม่เงินก็เบิดแล้ว
โดย
ค่าสร้างก็ให้ทางลุงจันทร์ออกซอย
โดย
เงินบางเคยหลามีก็ซื้อนี่เบิดแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยววนเบิ่งเงินก่อนเนาะ อ่ะฝากให้สอน เงินก่อนพี่น้อง เอาไว้หาสร้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 ล้านเนาะ1 2 3 4 1 2 3 1 2 3อันนี้เงิน เอื้อยจากฝั่งไทยเด้อ
โดย
เพิ่นฝากมาให้สอนไว้ใช้500 บาทเด้อ
โดย
370,000อ่ะ
โดย
เอาไว้ ใส่
โดยขอบใจหลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้ออยู่ฝั่งไทย ความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อสาธุ
โดย สาธุสาธุเนาะ นี่แหละไว้ให้สอนซื้อใช้จ่ายกินในเฮือนครัวหรือว่าในใส่สโตร์นี่เด้อ
โดย
ซื้อน้ำมูกน้ำมันไปให้ไปสวน ก็แล้วแต่ให้น้องสอนเก็บไว้ แล้วก็เพิ่นก็ซอย สมทบมาค่าสร้างนี่แหละพี่น้องเนาะ
โดย
ซอยๆกัน ให้ แล้วบาทนี่เนาะ
โดย
ขึ้นมารอบหน้าพู้นแหละเนาะถ้าว่าลุงจันทร์มีหยังเพิ่มเติมเนาะหรือว่าสิก่อหรือว่าจะได้มีงบเหลือเท่าใดจังว่ากันเทื่อนึง
โดย
ว่ามันสิยังพอบ่สิแล้วบ่นะถ้าเป็นไปได้ก็อยากก่อขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อขึ้นมาฮอดนี่ เอาไม้น้องสอน ก่อขึ้นฮอดนี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ตีไม้นิ้ว
เอาไม้บ่ เออคิดว่าไม้
ตีไม้นิ้วเรียงๆเรียงบอลระบาย พอเด้อ โอ้โห เออระวังเหยียบตะปูเด้อน้องสอนเด้อ
โอ้
ห่านระวังไหนตะปูได้จังหวะ เอาไว้ ขอคอกเนี่ย เจ้าให้มักใส่เกือบเออ โอ้ยวางเพลิงตัวเอง <laughs> เขาบ่
บ่ได้เข้า
โอ้ยคักแล้วบาดนี้พี่น้องเนาะฝนบ่ตกใส่ละ ผม เหมาะเจาะเลย สี่แผ่นพอดีงาม ลองแผ่นนะ ไม่ใส่ แต่สร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วก็ อ้ายสิมอบเงินให้ค่าสร้างเพิ่นเด้อ
โดย
เอาอาสร้างแล้วอ้ายสิกลับบ้านแล้วบัดนี้เด้อ
โดย
กลับบ้านแล้วพุ่นละประมาณ อาทิตย์หนึ่งพุ่นละขึ้นมาใหม่
โดย
มาจังมาเบิ่ง เพิ่นครัวเจ้าต่อเติมเพิ่ม
โดย
ทางลุงจันทร์เพิ่นมีงบเท่าใด
โดย
จังซอยกันอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็สร้างเพิ่นบอกแล้วบอกค่าสร้างเท่าใดเนาะ
โดย
ที่เรือนี่นะตัวนี้นะ2.5 ล้านค่าสร้างเพิ่น
โดย
มุงหลังคาแล้วก็ตั้งเสา2.5 ล้าน
โดย
แล้วก็ส่วน ก่อแล้วก็เทพื้น
โดย
แล้วก็ ตีไม้นิ้วเด้อ
โดย
นิ้วใส่โอ้โหเท่าไหร่ เฮ็ดหยังเบิ่งกันอีกทีหนึ่ง มาแต่เฮือนน้องน้ำเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เขาตะแหละ เขาจะแหละ
โดย
กินบ่เขาจะแหละ
กิน
นี่มาแหละ
ไปเจ้ากินรถเจ้ากินรถ
ขอห่อมาให้เจ้านำได้
ไผห่อ
ข่อยละ
ยาละเจ้ากินรถ
นี่บอกเคยหลายกินอยู่รถ
จะว่าเฮ็ดคอยเฮ็ดหยัง
เอ้ากิน
คอยอยู่เฮือนเฝ้ากับช้างนี่สิได้ไปกินจะละจะละช่าง
เอาขอเอาห่อมาให้เด้
ยาแล้ว อุ้ย
ห่อมาให้เจ้ากินเด้
สิได้ไปใช้เฮ็ดเวียกกับช้างนี่
ดีแล้วเนาะ ชอบเบิ่งน้อง สูงครับเนาะ สูงอยู่เนาะ
โดยครับ สบายควันมันออก
ควันมันออก
โดย นี่แหละดินหน่อยข้างนี้
พอดีบ่
ดีนี่เลย นี่
หน่อยหนึ่งเนาะ
เฮ็ด
เดือนหน้าเนาะจะแหละเนาะ
โดย โอ้ยข่อยสิบ่มีเงินกินหยัง กินจะแหละละขึ้นเฮือนใหม่นี่เลย หลายอย่างกกแก๊กแก๊กยังบ่ ได้กินซ้ำ เนาะ หลักไล่พี่เฮือนพี่ชาน
บ่ ก็แก๊กๆเนาะ
อืม <laughs>
ไปเอาอีก เพราะว่าน้องสอนเพิ่นบ่ได้เฮ็ด ตามฮีตตามคองยังยาเพิ่นย้านอยู่เรือนอยู่ชาน ทักถามกันเลย ครับ เปีย เย็นสบายบาดนี้โอ้โห คักปานหยัง เหมาะเลยพี่น้องเนาะเครื่องครัวอย่างนี้เหมาะเลย ได้ เรื่องค่าไฟยังบ่มาบ่ ค่าไฟมาเลย ยังบ่
ค่าไฟบ่ได้มา
ยังเนาะ มาแล้วเก็บ
ค่าน้ำ26,000
โอ้ถูกแท้ เอาเดือนก่อนก็แพงซะเนาะ
แพงแบบเฮาชมปูนชมหยังเว้า น้ำเปิดจากม่วนก็เปิดน้ำ <laughs> บัดเชียนั่นเด้สิตาย
ไป 26,000พี่
อืม
ประมาณ เท่าไหร่พี่น้องบ่ฮอดประมาณ20 บาทเนาะ ประมาณ10 ปลายบาท โอเคอยู่ ถ้าฟังเบิ่งบิลไฟเด้อเอาไว้เก็บไว้ให้บุญเด้อ
โดย
เดี๋ยวบุญสิจ่ายให้ อืม นี่แผ่นหนึ่ง ออกมาแต่ห้องน้ำแอด นี่เขาเฮือนครัวเลยบัดนี้ เปิดประตูเข้าไป สบายนอนอยู่เฮือนครัวก็ได้เนาะ <laughs>
คือสินอนเฮือนนี่อีกบ่พอดีจังหน่อยปลาลุงหาอีก
ซ้ำห้อง
<laughs> เอ้าเช็ดเฮือนครัวมาได้ห้องนอนอีก
อ่า
เทซอยนะเด้อเป่าหนึ่งเด้อช้างเด้อซุมซอยนะเด้อ
อืม
เท ตีนเสานี่
อืม ช่าง ช่างมาเทให้อยู่ดอก
โดย เป่าหนึ่งนี่จังหน่อยเสากูล่มก่อน <laughs> เอ้ยเสาแบบนี้ยังบ่ได้อันนั้นซ้ำโดย
ลมมาไปเลยแล้วนี่ ลมมานี่ยกไปเลย
นี่ใครแน่ปูนเท
อืม
นี่นะยังไม่ได้เทเสาไปแล้วอ้าวลมมันย่อขึ้นแล้ว
ช่างมาเทให้อยู่ดอก
มุงก่อนมุงแล้ว
มุงก่อนแล้วจังเท
โดย
เทแป๊บเดียวดอก
โดย
ผสมบาทเดียวแล้วก็เทเลย ห้ามผสมอยู่นี่แล้วเนาะ
โดย
อืม โอเคบ่ซะ เปียะบ่
พอดีนะ
เชื่อมต่อจังเลยเนาะ อืม มาแล้วให้น้องซ้อน ตั้งเสามุงไปเลยบ่ล่ะ <laughs> น้องซ้อน เมื่อหน้ามาในอนาคตไปนี่ มุงไปเลย
บุ้ยพอแห้งจะได้มุงนี่เงินเท่าได้เลย
<laughs>
ฮอด
ได้เมียแล้วก็มุงเลย
10 ล้านพุ่นมุงนี่
อืม
จักชีฮอด10อันพุ่น
อ่า สังกะสี10แผ่น
จากเม็ดเลยนี่ฮอด4เม็ดพุ่น
หาบ่จัก
5 เม็ดพุ่นพอแห้งโอ้ย
หลายเติบอยู่เนาะ
อืม คันเฮ็ดก็คักได้เนาะเอาเม็ดรถบ่อนนี้เนาะเธอจอดรถจักรเอาไว้
รถใหญ่เอาแล้วนี่เขาจอดเลยนี่
รถใหญ่ก็คักเลยรถใหญ่
รถใหญ่เขามาจอดนี่เลยนี่
รถใหญ่เจ้านี่ เนาะคันมุงนี่โอ้ใส่เล็กตะนางนี่ก็แล้ว
เหมาะ เหมาะเนาะ ดีงาม
นอนเจิดเจิดรถ
ในอนาคตเจ้ามีรถยนต์รถใหญ่มาก
โอ้ยบ่ได้คิดดอกรถใหญ่นะรถน้อยก็ยังบ่รอดเลยมีเงินมาแต่ใช้คิดรถใหญ่ ขนาดรถจักรขี่ก็บ่มี
อืม
คิดรถใหญ่โอ้ยบ่ได้คิดนะ
เอา บอกว่าได้แล้วอนาคตเนาะ
โอ้ย
แน่บ่เห็นได้น้องสอนเด้
พอแห้ง
อืม
คิดรถใหญ่ ฮอด10 ปีชีชาตินี่จะสิมีหรือบ่
อ่า
จักจนหัวลาก่อนจะมีก็
หัวขาวบ่
คุณดู กูว่าเดี๋ยวนี้อุ้ย บ่มีดอก
อืม
ใจสิหายใช่
เอาได้ได้เจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแต่เก็บเงินได้4-5 แสนซื้อรถละ
โอ้ย
สตัดเลยวะตัดกันออก
ค่อยๆเด้อสร้างเด้อ
เอายังอีกแผ่นหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจัง จ่ายเงินจ่ายค่าให้สร้างเพิ่น เอาเลยช็อตระวังเด้อถอดปลั๊กก็รถ <laughs> เขาไปถือหลักการเนี่ยขาดเนี่ย
ขึ้นมาเลยจังสี
เอา เรียบร้อย ขึ้นเป็น4แผ่นเต็มเลย ฮะ ฟดฟด ฟดบ่เด้อฮึบ คอดขึ้น ปูนลงพอด <laughs> เรียบร้อย
ไว้เด้
ไว้ลิสั่งเสียง
โอ้ยบ่มา
ช่างชัยจวดว่า
<laughs> จวดผู้เดียวเลยสั่งเสียงอยู่ ไปเฮือนน้องน้ำมาเมื่อกี้นี่ เขางอมไปแล้วเปิดเพลงต่ำต่ำอยู่ ไปแว่แป๊บเดียวกลับมา
อาจักตัดไม้
จากตัดใหม่
ให้ลาว
อืม
จักเชียบไม้
โอ้ย
<laughs>
แก้แล้วตะแรงได้ยังอยู่เลย
หืมยังอยู่บ่ บังเด้อบังเด้อให้มันดับให้มันดับก่อนเด้อ ระวังเลย
จับตรงตักมามันต่อ
อืม อืม โอเคใช่ เอาพี่สร้างแลบาทนี่ เอาสาวน้องซ้อนจับกล้องให้นะ
โดย
เงินให้แล้วบาท
หมดเงินเลย
<laughs> มอบเงินแล้วสิเมื่อปลาเลยเด้ เออ มาพี่น้องเนาะ มอบเงินมอบคำให้สร้างมันก่อนเนาะเพราะว่าสิเดินทางกลับไปละ นำบุญให้ก่อน2 ล้านเด้อเดี๋ยวสิทางลุงจันทร์ไปให้เติมอีกเนาะ
เออ
ก็สิคุยเรื่องราคาต่อไปแหละกับเจ้าเนาะเพราะว่างบทำบุญมีแต่2 ล้านพี่น้องเนาะค่าสร้าง2.5 ล้าน ทางมาเพิ่งเบิดแล้วเนาะไปซื้ออุปกรณ์สังกะสีหยังเบิดแล้ว ที่เรียกว่าเช่าสังกะสีบางบาทนี่เนาะเพราะว่าสังกะสีบางนี่งบก็สิบ่ดี
อืม
เนาะมาเพิ่งยังสิเหลือบาทนี้ก็เพิ่นว่า เอาให้มันดีเลยสักพี่น้อง เรือนใหญ่ก็ดีแล้วห้องน้ำก็ดีแล้วบัดมันบ่สุดท้ายมันสิบ่ดีมันบ่งาม บ่คักปานใดนะตอนเนาะ ก็เลย พอดีมีทางลุงจันทร์มีงบทางใหญ่มาตื่มเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิ จ้างสร้างต่อไปบ่รู้ว่าค่าสร้างเท่าใดหั้นน่ะเนาะต่อไปเนาะ อิหยังก็ ตั้งวงกบเนาะวงกบแล้วก็
ก็
ก่อ ประมาณนี้แหละ
โบก
โบกเทพื้น
เทพื้น บ้าน
บ้านแล้วก็ ใส่ไม้นิ้ว
ใส่อ้อมหมดเลยบ่
มันอาจจะบ่บ่ติ หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวถามลุงจันทร์อีกเทื่อหนึ่งก่อน
ก็เครื่องหนึงนะก็เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่ง
เนาะ ก็ครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็เบิดเนาะ
อืมแม่น
มันจังควันไฟมันจะออกง่ายเด้ เนาะเนาะ พื้นไฟมันก็ ระบายออกทุกอย่าง มันโล่งหลายแฮงคักแล้วเนาะมันจังห้องเรือนครัวมันจังบ่ฮ้อน
เออมันจึงบ่อับ
จังบ่อับสบายน้องสอนเฮ็ดอยู่กินทางพื้นไฟ ปรึกษาลุงจันทร์อีกเทื่อหนึ่งเนาะ อ่ะอะไรเงินค่าส่วนของบนตัวนี้เด้อ
อืม
2 ล้านกีบพี่น้องกันเนาะ
ขอบใจขอบใจ
พร้อม ใจสร้างคือกัน พุ่นแหละแล้วบุญหอข้าวสร้างพุ่นแหละ สิขึ้นมาดำเนินการต่อ เนาะ ถ้ากันได้
นะขอบใจ
โดยขอบใจสร้างกันเนาะ
เออขอบใจ
ดีไม่แห้งพี่น้องกันเนาะ ไปซะโอเคพี่น้องกันเนาะทางน้องสอนก็ เรียบร้อยเนาะ
โดย
เดี๋ยวมาพี่น้องสอน มาขอบใจทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนจักหน่อยเนาะ
โดย
อาจจะสิเดินทางกลับก่อนสิไปแวะ อยู่คลินิกเวียดอีกเนาะเพราะว่า
โดย
อันนั้น สิไปเบิ่งน้องแล้วบ้านแข้งไข่อีกพี่น้องเนาะพาเพิ่นอยู่คลินิก
โดย
หรือว่าจังได๋สืบต่อทางพอเตียงสิมาหรือว่าสิเบิ่งต่อหรือว่าจังได๋ถ้าเบิ่งกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ เอาทางน้องสอนเรียบร้อยก่อนเนาะ
โดย
เอา ฝากทางน้องสอนแหละพี่น้องขอบใจทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ
โดยขอบใจหลายเด้อทางผู้ใหญ่เพิ่นขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
ความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไปเด้อ
โดย
ขอให้ เฮ็ด สิ่งที่เฮ็ดให้ข้อย
โดย
ให้ได้หลายกว่านี้อีกคันเฮ็ดการงานหยังให้มันดีขึ้นเด้อ
โดยโดย
สาธุ
สาธุสาธุเนาะ เก็บไว้ดีเด้อเงินเด้อไว้สะสม เนาะไว้เก็บเงินเล็กน้อยไว้เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์
โดย
เฮ็ดบัตรประชาชนก่อน
โดย
เพื่อไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางไกลทางหยังก็ใส่บัตรง่ายๆเนาะ
โดย
ไปซะโอเคฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยไปหา
โดยสบายดีเจ้า
กินน้ำกินน้ำก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิใส่ลำลาลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะเรียบร้อยเนาะ เหลือแต่ให้ทางสร้างเพิ่น เทตีนเสาให้จักหน่อยพี่น้อง4ตีนเนาะ แล้วจังพบกันอีกคลิปหน้าต่อไปทางลุงจันทร์บ่าวเคยลาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนอยู่ดีไม่แห้งสุขมาร่ำรวย เฮงๆปังๆพี่น้องเนาะไป